กับสบาสด,ดีชาวยูทูบทั้งหลายมือนี้กับอยู่กับเบวโก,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 โกโ้นเก่านั่มืนนี้มาอยู่บ้านนอกอมือนี้จะมาเฮ็ดค้อนคอนตี้ที่ซื้อมาจะมาเสื่อมเฮ็ดค้อนเป็นยังไงนั้นเขาไปเบิ่งกันเลยว่ามันจะออกมาแบบไดนเนาะ หลังจากเชื่อมแล้วก็เอามาขอขีมันออกเนาะทาความสะอาด ก็จะออกมากประมาณนี้นะพี่น้องเป็นการเรียบร้อยเนาะบังทีนี้สําหรับคอนตีสําหรับท่านใดที่เขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์สิ่งสําคัญอย่าลืมฝากกดติดตามช่องบ้าโกอวายเนี่ยเด้อพอเป็นกำลังแรงใจใเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องพบพกันใหม่ในคลิปหน้ามีอย่างเบาโก,ก้กับจะมาแบ่งปันประสบการณ์สุขีสุนน้องมาได้เบิ่งเนาะสำหรับมือนี้ขอเกา่าคำว่าสบายดี